สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่นอ้องปลองไฟเบิร์ตสกู๊ตสกุนมาเมื่อนี้ยมาปลอกกระเป๋าตุยห่างหายจากการถ่ายคลิปไปไลายเติบเนาะเกืบเอบเ,เดือนเป็นเดนะือนไปแล้เนาะเราบริไายกับตอนนี้กับมีงานสมโพธิเขาลักเมืองเขาแข่งอัตอปือเฮาพี่น้องระเป๋าตุยกับเได้ออกไปเก็บบรรยากาศในงานให้เบิรงเพื่อเป็นที่ระลึกไหวเบิรงเนาะแต่เมื่อนี้กับพี่เสียน,นึงกับสิเมื่อที่กับิได้ขึ้นประกอบส่วนเสียงเพลงให้เพื่อนน้ำเพลิน ็คือเพลงว่ดตุยปล่อยรุ่ในสองไงเนาะให้ห้องไงกับบริษัทนั่นแหละแต่ว,ว่ามาติดตามกันเบิง่งบรรยากาศสีม่วนสีซื่อจำด้กะสีไปเก็บไปกำบปปันทึกมาให้เบิง่งเนอพี่น้องเนาะติดตามเบิ่งร่วกันเนาะไปตอนนี้กำลังการเกลียมสีออกไปเวทีนะเป็นที่ห้องรักเมืองนั่นแหละบรรยากาศที่ว่าเห็นเป็นการเกลี่ยมคือคืนไล่พี่น้องเลยไปนำเบิ่งร่วกันเลยไปไปโซนนี่จะเป็นตลาดนัดทีอว่ากระจก เกรนที่สาเรีว่าสาบกุ้มเปอ่อย่างเนาะบอร์ยงจะเปเบิรงโซนนั้น,นเนาะกนไฟแจงซีเี่ยการาท,ทางคางหนึ่นนงเนาะก็เบินแคมซแชมบรากาศอ้ไฟแดงได้รอไฟแดงามไปเนาะีน้องไฟเดี๋ยวจะขอไป็นงานเลยเนาะการเกียบสแตนบาย คนแรกเคนะเพื่อใหที่รงไม้ต้นสนนาเก่านั้นพววเข้าด้จัดรายการศิลิะการแสดงศินิะวรรณคดีอเพื่อเยี่ยให้งานนาเก่าให้ปนเอเีมนีาส้อะไรวน้ามีการางานนี่ัน้าหวนานีนมีักามได้ คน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 ะาายคนังยังยังยังสังยัยัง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 ย เพื่อนเบลบอกเพื่อนพอเหรอฮะโอยางซุดท้อโอเคโอเคเยอะสิ่งทีให้เบิรงเนาะตอนยางอ๋อมีแต่คนงา่าวน้องเลยเสียงตบมือเป็นเกียรติจากประธานอีคัมเลนึ่ะสุนเซ่ผลสะเด็ดการเก็บเกี่ยวของชุดเทา บัวรักกิจกรรมยังเข้าไปมากเข้าหน้าหัวตองเสลิ่งสล้อตุ้เสลี่ยหน้าเพราะว่าเห็นฝนสะเร็จหน้าได้เข้าไปขึ้นรล่องคนอยิ่งหน้าตัวโลกเลยคือกันอินพรมเหนือฟ้าสวรรค์ดังพระจันทร์นั้นลงมาแต่งวัดธาตุผ้าใสเดียวนี้สวยจับใจดังฟ้าจำแหลงวางตาดก็สั <ue> ่ง 浪漫。<當>班嗯 一路。 สดใสหอมเหงาตานี่คือเสียงทุ้ยกันลูลาภาษาสะอัดตะปื๊ดที่บ้านเสี่ยใหให้ภา 中南的。 ซอยข้าซอยข้อทั้มใส่บ่อแขนใส่เสื่อมาลวดไล่เม็ดสีขาวแข็บสีดำอซึ่งเป็นเออไล่นีว่าไล่เฮียผมเสื่อแขนยาวสนิทแขนบังข้อบังโอ้ขอบใจมาเลยทำใจเ้ยสองแสนมันว่าอ้าวเดี๋ยวมันลด ภาษาสุขีบ้านเมืองเฮามีไฟฟ้าเริ่มแสงแนมเบิ่งคอยคำยามแรงมีไฟสีแสงทั่วาหาตัวเมืองอัตตะปื้วันใหม่สดใสหุงเหืองงามตานี่คือเสียงตุ้ยกลางนาะลูกลานภาษาสาอัตตะปื้ ที่บ้านเสียงไมีหน่วยกู้ภัยผ้าใสสุขเสริญขอให้เพิ่นจงก้าวเดินจะเลินจะเลินเด้อวังตาพัฒนาขอให้เพิ่นจงก้าวเดินจะเลินจะเลินเด้อวังตาพัฒนา เหมืนสีของเหลวมีเรืืองแบบนี้เมื่อเป็นโมเมนต์เรื่องเด่นๆนี้จะออกโหวว่าเป็นหมาอี่างนี้นม่อ้นมพวกหอยนี่สี่คนสี่คนตักแยตาผมเป็นรลักฐานี่สัยไงนด้จะออกโหกตว่าเป็นหมาอีนี้เราไม่ต้องฉีดเปดดูเฮ้ยาเินบกไี่ิบกปนุ๊แ่ละไปสยเฮ้ยตเป็หมาอี้่าไป ที่เป็นมาจะเหนื่อน้องบเชอราลเสดีที่เป็นมาลาขอบอชอาวรไปีสีขากองเขาจะมนุนน์อมาจสีออกลงว่าเป็นหมาแล้วอาหอกะอต่ว่นว่อ่อางขี่าบกเียรกดอกกาวี คนเขามันยันเดือนยันเลยครัเอาว่าพอนไนด้น็ไหน เอาโตมาเสีขาก่อนี่ไปเียงหมไปลงทีหมูกคนหน่อยยไปไปนนอยขอเฮสีให้คนตายดอกคนยนอยโอ้ยข่อยมันมีเบื้องหลังเบื้องหนาเนี้ยมาอยู่ในหลักเกณฑ์ขอเดี่ยวคะเทียบดิไม่คนตายผูดให้สาเหี่ยมกรบอกนี้ค่ะ

เมานางใจนอนใจไปเลยนืนมานังน,งนัองกับอุ้ย BYE ไก้ซเปียสมือนไก่โตผูกมอลำฟ้ายิปเปียสมือนไก่โตเม่โอ้ยไก่กับไก่เจำว่ลาหยงมอลำไไซบเปียสมัอนไก่โตบูกไก่ตบุกทำใ่้าได้อนไดสัา้าอาเดีวสายังกันเกิดต่อมาขธาให้สมป่าคณะลำดุย เดินเก่าหอดำมวยเดินเก่าเด้อกลยย่างสีทองเคล้าหลงฟังหาเคล้าหลงฟังหาเป็นมาย่างเจ้าป่ามาให้กินแซ่บสันหวานอาหารแนวดูดีให้แซ่บด้วยจะไม่ตั้งแต่แนวบอกลงกทองของสดสดชุ่มดอนปอดส้มสามเปลียนหาข้ามจึงแนวดีสบายให้ได้ยห้งได้ยมแท้พุ่มพต้นสะอาดไมบดบางกองฟ้า

ยุงห้าน่างใหญ่ข้นไว้มอนหนาของในดวงที่มีความุขสควรอหน้าใสทพ้ผู้วดีโจบล้องใจอย่างทวนทีบ้านเกิดแม่มันนี่ตอติดดิวเขาไปก็เองตาดูัแนะนำนีป้าอยูดในห้ามีเขาพนแวการกินแต่ดืออย่างนี้

สวนเหนือยแก่ไม้อ้วนส่วน,วนจังแม,นวมว่นศาสเต้ามวนจังแม่นสาตรล์ลำมว้วนน้อยดาตาคัมฟังจยงห้องจังลำกระสมคักสมเมียนย่ำจะาฟอนมาเวถามข่าวข,าวขา้าวหาออกควาได้ดีลาทาที่เถือกจักจนว่าน้องหนุงหักหนุงมักหนุงแพงจังแม่นเป็นตาเงี้ง สองใสสีบบาวผู้นี้หมอละหม้สายิ่มบาดนำนำแน,น่เด้อ เจ้าสู่งามบูบึงมัวพิ่นเห็นแล้วใจเตือนเต้นจนสเมเนเส้นสัก์เนินล้งหนักในซ่วงอยากงางควางแทนอนไอ เมืองอาดวดไล่ลำเบาหวานเป็นเน่าหอยหินงา้ได้ยินงี่ต้านมันบานจจยยิ่งใสหูเกินพวหลายเทเลสู้บุญสู้ซ้อนซ้อนกายมีความหมายบาดพีเบาอยากเอาเขาวว่าวามซองเมืองอาคาที่ก็ถือต้องตายยื้ซองมองสเสน่เกินพวเด้งา้ําเด็ดูคู่ไล่เลนโมาสาคุณแบ่งปันไล่กอมปุ่น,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 นาากับไอ้ส่งบ่ตัยจักเถ่อเสื้อบานในสานีโตเยืนมันเมินปีไยว่า บ่วในไอซาดนีสิกับเพจเป็นโจรสิไปเยี่ยนข้าทาเหล่ามาหาปุนทั้งหนาหยมูโจรเขาพาปุนหัวควายต่ำกะลางบาดตาสานวนวดนั่งสิไป,ป